สวัสดีครับ กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับรายการโอมรีวิวครับซึ่งจะนำคอนเทนต์เรื่องราวการรีวิวอุปกรณ์เกี่ยวกับกาแฟมาให้เพื่อนๆที่รักในกาแฟแล้วก็เปิดร้านกาแฟได้รับชมครับซึ่งวันนี้ผมมีเครื่องปั่นตัวหนึ่งครับจะมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันซึ่งรุ่นนี้นะครับจะเป็นเครื่องปั่นที่มีชื่อว่า HI MIX-5 ครับ เครื่องนี้นะครับมีน้ำหนักนะครับอยู่ที่ 7 กิโลกรัมนะครับมีกำลังไฟอยู่ที่ 1,100 วัตต์ครับและฟังก์ชันทั้งหมดเนี่ยออกแบบมาให้ใช้ง่ายมากๆซึ่งเหมาะกับเอเชียสุดๆเลยนะครับสวิตช์เปิดปิดเนี่ยจะอยู่ด้านข้างนะครับพอเปิดปิดแล้วเนี่ยเราจะเห็นว่าจะมีฟังก์ชันที่ควบคุมนะครับก็คือ 3 โซนแล้วกันโซนแรกเนี่ยจะอยู่โซนซ้ายอันนี้จะเป็น timer ครับซึ่ง timer เนี่ยสามารถตั้งเวลานะครับตั้งแต่0จนถึง100 วินาทีนะครับสามารถกำหนดได้ว่าอยากจะให้ปั่นเนี่ยครับกี่วินะครับแล้วก็เซตค่าไว้เลยอันนี้ผมเซตไว้อยู่ที่ประมาณ10 วินาทีนะครับและโซนที่2ตรงนี้ครับจะเป็น speed ครับซึ่งเครื่องนี้เนี่ยออกแบบ speed ก็คือเป็น low medium high สามารถควบคุมการใช้งานได้ว่าอยากจะให้มันเบาเพื่อปั่นครีมปั่นซอสหรืออยากจะให้มันแบบทรงพลังสูงนะครับปั่นแรงมากๆสำหรับเครื่องดื่มที่ต้องการความเร็วมากๆนะครับก็สามารถปรับได้อันนี้ผมปรับเป็นแรงสุดเลยนะครับและที่3ครับก็คือเป็นสวิตช์ on off นั่นเองเปิดและปิดหยุดการทำงานนะครับตัวเครื่องเนี่ยครับก็จะ มีฝาอะคริลิกนะครับซึ่งต้องบอกว่า พอปิดแล้วเนี่ยครับเสียงเนี่ยเดซิเบลเนี่ยคือน้อยมากเลยสามารถวางในบาร์ที่เป็นแบบร้าน specialty ครับให้ลูกค้านั่งรอบบาร์ซึ่งแทบจะไม่รบกวนลูกค้าเวลาสนทนากันเลยนะครับก็มีความเงียบมากๆเลยตัวใบมีดตัวนี้นะครับ ใบมีดปั่นจะเป็นแบบ twist ครับ2ชั้นนะครับแล้วก็ตัวลูกปืนเนี่ยครับจะเป็นวัสดุที่เป็นไทเทเนียมปกติเราจะเห็นอุปกรณ์ที่เป็นแบบ ฟันบดกาแฟที่เป็นไทเทเนียมแต่ตัวนี้ใบมีดเป็นไทเทเนียมนะครับซึ่งแข็งแรงทนทานรองรับการปั่นแบบผลไม้แช่แข็งไม่ว่าจะเป็นสตรอเบอรี่แช่แข็งบลูเบอรี่แช่แข็งหรืออะไรก็ได้ที่มันมีลักษณะแข็งก็คือเอาอยู่นะครับปั่นคือกระจุยเลยนะครับและก็ตัวโถนะครับตัวนี้ก็จะเป็นวัสดุพลาสติก ABS อย่างดีนะครับมีความจุนะครับจริงๆนี่อยู่ที่2ลิตรนะแต่ว่าเขาจะมีสเกลอยู่แค่1ลิตรนะครับซึ่งตัวนี้ก็ถือว่าเพียงพอแล้วนะครับ โอเคผมจะมาสาธิตการปั่นนะครับตอนนี้ก็ตั้ง เลเวลไว้แล้วนะครับแล้วก็กดปุ่ม on อย่างเดียวเลยนะครับ เนี่ยครับ เราสามารถเปลี่ยนโหมดในขณะปั่นได้อยากให้แรงหรือเบานะครับก็สามารถปรับได้นะครับ โอเคตอนนี้ก็ complete แล้วนะครับแล้วก็มีขึ้นหน้าจอว่า stop นะครับซึ่งตัวปุ่มเนี่ยเวลากดเนี่ยมันจะเป็นเหมือน soft touch ครับแล้วก็จะมีเสียงติ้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 งก็ดูดีอะดูแบบไฮโซนะครับ ซึ่งวันนี้ครับผมก็มีเมนูเครื่องดื่ม 2 เมนูครับมาปั่นนะครับแล้วก็ test กับเครื่อง HI MIX-5 ว่าจะสามารถทำเครื่องดื่มออกมาได้เนียนนุ่ม smooth แค่ไหนนะครับและเมนูที่ผมเอามาใช้ในวันนี้ทั้ง 2 เมนูก็ไม่ธรรมดาครับซึ่งเมนูแรกที่เราจะทำกันมีชื่อว่าเกาลัด coffee ลาเต้ปั่นนะครับซึ่งเป็นกาแฟเกาลัดนะครับเราใช้เป็นตัวผลิตภัณฑ์ของโพมาน่านะครับขั้นตอนจะเป็นยังไงทำไปด้วยกันเลย สกัดช็อตเอสเปรสโซ่ 60 ml ครับแล้วก็ใส่ไซรัปเกาลัดนะครับ2 บัมปึ๊บแล้วก็ใส่ซอส เกาลัดครับเพื่อความเจ้มจ้นครับ นี่โอเค แล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดครับ ให้เข้ากัน ที่เราทดลองปั่นเมนูแรกที่เป็นแบบกาแฟเนี่ยครับจะได้รู้ว่าถ้าเป็นเครื่องดื่มที่มีความแบบเหลวสูงแล้วก็เป็นแบบยอดฮิตเนี่ยครับจะใช้เวลาปั่นกี่วินาทีแล้วจะออกมาเนี่ยครับเนียน ทุกอนูหรือเปล่านะครับเสร็จแล้วก็ใส่ นมสดครับ75 ml ครับ พร้อมแล้วไปดูกันเลย let's go ก็เสร็จแล้วครับ นี่เนื้อเนียนครับใช้เวลาปั่นเพียง10วินาทีครับ ได้แบบเป็นลักษณะโฟลตเลยนะครับ บึง เป็นเมนูที่ มีความหอมมากๆครับ คิดถึงเยาวราชหรือว่ากิมหยงเลยนะครับ ปึ๊บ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  โอเคอันนี้เราใช้ตัวซอสเกาลัดนะ ราดสักเล็กน้อยจริงๆถ้าเกิดมีแบบท็อปปิ้งเกาลัดนี่จะ work มากเลย เพิ่มความหอมน่าทาน เสร็จเรียบร้อยแล้วครับสำหรับเมนูเกาลัดลาเต้ปั่นครับก็ดีงามมากๆนะครับไปดูเมนูต่อไปดีกว่ามีชื่อว่าเมนูสตรอเบอรี่ทวิตเตอร์ครับมาดูกันว่าความหนืดของซอสสมูทตี้เนี่ยจะเครื่อง HI MIX จะเอาไหวหรือเปล่านะครับ ก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับสตรอเบอรี่ Twister ดูเนื้อครับ เหมือนไอศครีมเลยนะครับขนาดใช้เนื้อ puree นะครับก็เยอะมากๆเลย โหสีแบบพาสเทลสวยมาก เนื้อก็แบบดีสุดๆนะฮะ โอเค ก็เสร็จแล้วครับสำหรับเมนูแบบหวานหวานครับกับสตรอเบอรี่ Twister นะครับ by เชฟโอมแล้วกันนะครับวันนี้ เป็นยังไงบ้างครับกับคุณภาพการปั่นทรงพลังของเจ้า HI MIX-5 ครับต้องบอกเลยว่าเป็นเครื่องปั่นอีกเครื่องหนึ่งที่ร้านคาเฟ่ที่แบบมียอดขายการปั่นที่ดีๆนะครับไม่ควรพลาดซึ่งจะช่วยในการใช้งานลดระยะเวลาในการทำงานครับแล้วก็เพิ่มความอร่อยความสุนทรีในการดื่มให้มากขึ้นนั่นเองและติดตามชมใน EP ต่อไปครับว่าโอมจะมีอะไรมารีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันแล้ววันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย